สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สาวรัญพามาย่างเล่นเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อค่ะ อันกรมอุตุตั๋วสาวรัญเมื่อวานว่าเหลือ 8 องศา มี 10 กว่าองศาอีกค่ะ มื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ สาวรัญพาย่าง ย่างเบิ่ง <laughs> ดอกไม้เกิดค่ะ สาวรัญพามาเบิ่งยอดไอ้สะเดาค่ะ นี่ไงคะ สะเดากำลังแตก นี่คือสะเดาบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่คือสะเดานะคะ สะเดาที่กำลังแตกค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังอ่อนๆ แต่ว่าสาวรัญบ่กล้ากินเด้อค่ะ สาวรัญบอกซื่อๆ นี่แหละค่ะว่านี่คือใบสะเดาที่นี่อ่อนมากค่ะ นี่ค่ะ ใบสะเดาค่ะ พี่น้อง นี่ ใบเหลี่ยมยบๆ ค่ะ สาวรัญพาย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างเดินเล่นมาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เลาะน้อยๆ คือดอกหยังคะนี่ พี่น้องเบิ่งดู ดอกไม้ในป่าอีกแล้วค่ะ สาวรัญพามาชม ป๊าด คืองามแท้พี่น้อง ดอกไม้ในป่าสวยอีกแล้วค่ะ เจอสาวงามในป่าอีกแล้วค่ะ ป๊าด งามหลายพี่น้องจ๋า งามหลาย งามหลายเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ สาวรัญกับดอกไม้งามคู่คือกันบ่ค่ะ อ้าย พี่น้องงามคักงามแน่ค่ะ ตาสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ ตาสะอ่อนหายพี่ ไปค่ะ ย่าง ย่างอีกจักหน่อย สาวรัญพามาย่างเลาะดอกไม้สวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งป่าค่ะ พามาเบิ่งกับสะเดาค่ะ เดินชมธรรมชาติด้วยค่ะ เดินชมธรรมชาติด้วยค่ะ โอเคค่ะ สาวรัญพากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าแฟนต้องไปทำงานค่ะวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์สาวรัญในเด้อค่ะ คุณค่ะ ยอดสะเดา ยอดสะเดาสูงๆ สาวรัญลาด้วยยอดสะเดาอันอวบๆ เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปสั้นๆ มาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ขอบคุณนะคะ พี่น้องจ๋า เจอกันไลฟ์คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง